สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่า챙기다กันนะครับคำว่า챙기다เนี่ยมีความหมายพื้นฐานเอาใจใส่หรือว่าดูแลนะครับ แต่ว่ามีความหมายแตกต่างกันนิดหน่อยเมื่อใช้กับผู้คนและสิ่งของนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างการใช้คำว่า챙기다กับผู้คนกันเลยนะครับ
이쪽은 신입사원인데 미영 씨가 잘 좀 챙겨줘.
ทีนี้คำว่า챙기다มีความหมายว่าดูแลหรือว่าเอาใจใส่นะครับก็เลยก็จะแปลว่า
คนนี้เป็นพนักงานใหม่ช่วยดูแลเขาให้ด้วยนะ
ต่อไปนะครับ
지금 동생이 아프니까 너가 잘 좀 챙겨줘.
ตอนนี้น้องป่วย ช่วยดูแลน้องให้ดีด้วยนะ
ถัดไปเรามาดูตัวอย่างใช้กับสิ่งของกันบ้างนะครับ
내일 여행 가니까 여행 가방 잘 챙겨.
พรุ่งนี้จะไปเที่ยวแล้ว จัดเตรียมกระเป๋าเดินทางให้เรียบร้อยนะ
ทีนี้คำว่า여행 가방มีความหมายว่ากระเป๋าเดินทางดังนั้น여행 가방 잘 챙겨มีความหมายว่าถ้าแปลตรงตัวเนี่ยเอาใจใส่กระเป๋าเดินทางนะครับแต่ประโยคนี้เป็นกรณีก่อนที่จะเดินทางออกไปดังนั้นในที่นี้ความหมายก็คือจะเตรียมกระเป๋าเดินทางนะครับต่อไปนะครับตัวอย่างนี้เป็นกรณีหลังจากกลับมาจากการเดินทางแล้วนะครับถ้าสมมติว่าแม่พูดกับลูกต่อไปนี้
미영아 여행 가방 잘 챙겨둬.
เก็บกระเป๋าเดินทางไว้ให้เรียบร้อยนะ
ทีนี้คำว่า챙기다ใช้ร่วมกับคำว่า두다นะครับมันเป็นคำกริยานะครับในกรณีที่ถูกใช้ร่วมกับคำกริยาเช่นนี้มันมีความหมายว่าเอาใจใส่ในการกระทำของคำกริยานั้นนะครับกรณีที่นี้ถ้าแปลตรงตัวเนี่ยเอาใจใส่วางกระเป๋านะครับดังนั้นมีความหมายว่าเก็บกระเป๋าไว้นะครับต่อไปนะครับ
엄마가 점심 준비해 두었으니까 잘 챙겨 먹어.
แม่เตรียมอาหารกลางวันไว้แล้ว อย่าลืมกินนะลูก
ทีนี้คำว่า챙기다ใช้ร่วมกับคำว่า먹다มีความหมายว่ากินก็เลยมีความหมายว่าเอาใจใส่การกินนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่มีความหมายว่าอย่าลืมกินนะครับต่อไปนะครับ
미영 씨 내일 발표 있으니까 오늘 발표 자료 잘 좀 챙겨줘요.
พรุ่งนี้มีการนำเสนอ เตรียมเอกสารให้พร้อมในวันนี้นะ
ทีนี้คำว่า챙기다ใช้ร่วมกับคำว่า어주다มันมีความหมายว่าการุณานะครับ발표 자료มีความหมายว่าเอกสารหรือว่าข้อมูลการนำเสนอนะครับก็เลยถ้าแปลตรงตัวเนี่ยพรุ่งนี้มีการนำเสนอก็เลยกรุณาเอาใจใส่เอกสารนะครับดังนั้นที่นี่มีความหมายว่าเตรียมหรือว่าอย่าลืมเตรียมนะครับต่อไปนะครับ
미영 씨 오늘 오후 2시 미팅에 자료 좀 잘 챙겨가지고 와요.
อย่าลืมเอาเอกสารสำหรับประชุมมา
ทีนี้คำว่า챙기다ใช้ร่วมกับคำกริยาคำว่า가지고 오다นะครับ 가지고 오다มีคำหมายว่าเอามา ก็เลยถ้าแปลตรงตัวเนี่ยเอาใจใส่เอาเอกสารมานะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า챙기다ในประโยคนี้มันมีคำหมายว่าอย่าลืมหรือว่าเตรียมและอย่าลืมเอามานะครับ โดยสรุปแล้ว คำว่า챙기다มีความหมายพื้นฐานก็คือเอาใจใส่หรือว่าดูแลนะครับ แต่ความหมายที่ขยายออกไป มันส่วนใหญ่มีความหมายว่า อย่าลืม เตรียม จะเตรียม เก็บไว้นะครับ